สวัสดีครับ Sirawit Channel นะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับโฟล์คเต่านะครับ2คันนะครับ คันสีบรอนซ์นะครับปี 1967 นะฮะกับคันสีขาวนะครับปี 1973 นะครับ เดี๋ยวก็จะพาชมรอบๆก่อนนะครับ รถคือพร้อมใช้งานทั้งคู่นะครับ ระบบเบรก ไฟ ทะเบียน พร้อมใช้งานเลยนะครับ โอเค ภายนอกก็จะประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวพาชมภายในครับทีละคัน คันสีขาวนะครับ ปี 1973 นะครับ เครื่อง 1,200 ครับ ภายในเบาะภายในสวยงามนะครับ คันนี้มีแอร์นะครับ พร้อมใช้งานเลย แอร์เย็นภาษีเต็ม ก็จะประมาณนี้ กับอีกคันหนึ่งปี 1967 นะครับ อันนี้ รหัสขึ้นต้นด้วย 117 นะฮะ คันนี้ โอเค ภายในนะครับ อาจจะมืดๆหน่อย <laughs> พวงมาลัยแต่งนะครับ เบาะนี้เบาะตรงปีนะครับ เป็นเบาะยกล่างนะครับ ภายใน ด้านใน โอเค ประมาณนี้ รถระบบเบรกดีนะครับ ช่วงล่างดี เครื่องดีครับคันนี้ พาชม เครื่องนะครับ ข้างหลัง นี่อันนี้เป็นเครื่องข้างหลัง ปี 67 นะครับอันนี้ ภายในก็จะมี ฝากระโปรงหลังก็จะมีหลุมไข่นะครับตามที่เห็น ก็มีบางจุดนะครับ ไม่ตรงปีก็ ไปเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็ สามารถครับติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรนะครับ 088 ครับ 280 8645 นะครับผม สำหรับนะราคานะครับเสนอขายไว้ที่ คันสีบรอนซ์นะครับบรอนซ์เงินนะครับ ราคาสีเทานะฮะเสนอขายอยู่ที่ 345,000 บาทนะครับ ส่วนคันขาวนะครับ ปี 1973 นะครับ เสนอขายไว้ที่ราคา 319,000 บาทนะครับผม รถพร้อมใช้งานทั้งคู่เลยนะครับผม ก็ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ